สวัสดีค่ะ รายการ พี เอ็ม จี ซี เอช นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ บิวสิบสี่ นะคะ อ่า ถ้าเกิดใครอยากโหลดก็ไปใน channel เก่านะ อ่า อันนี้เป็น channel ใหม่ของเรานะคะ และเป็นคลิปแรกด้วย แล้วก็อ่าถึงแม้ว่าจะเป็น channel ใหม่นะคะ แต่ว่ารายการก็คงยังเป็นรายการเดิม วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดนะคะ กับกับ Minecraft Survival ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะคะ มา Infinity ไปเลย ไม่ต้องใส่ seed มันหรอกค่ะ อีตัวมันลึกเปล่าวะ โอเค อันดับแรกนะคะ ในการที่เราจะเข้ามาเล่นเกม Minecraft เนี่ย เราต้องตัดไม้ก่อนเลย อ่า นี่ skin skin เป็น skin นั้น skin โอ้อ่ะ แล้วก็อย่าลืมฆ่าแกะ เอ้ย อะไรครับ แล้วก็อย่าลืมฆ่าแกะด้วยนะคะ โอ้ยมีแกะร้องเรียกแม่เหรอ เรียกแม่เหรอ อ๋อ เรียกแม่ เรียกแม่ อ่า ได้ขนแกะมาแล้ว โอ้ แม่เธอตายแล้วแหละแกะ เสียใจด้วย อ่า แล้วก็ขอปรับให้มันใหญ่ๆหน่อยนะ ให้มันเดินได้ง่ายๆ และก็ต้องขออภัยในเรื่องการแหลกๆหลกๆด้วย แหลกๆหลกๆคืออะไร โอเค เรายังไม่ลุยถ้ำ เรายังไม่ลุยถ้ำ เราต้องตัดไม้ก่อน ถ้าเราไม่ตัดไม้เราก็คราฟโต๊ะคราฟไม่ได้ แล้วเราก็คราฟอะไรไม่ได้ยกเว้นโต๊ะคราฟใช่ไหม คราฟอะไรอย่างอื่นก็ได้อยู่ ก็กลัวลืมไง โอเค ในการตัดไม้ แล้วก็กดแค่ เอ้า ก็รู้กันอยู่แล้ว บอกทำไมเนี่ย โอ๊ย พูดเพลิน พูดเพลิน เฮ้ย เงียบๆหน่อยสิ เราชอบไม้ขาวอ่ะ แต่ก่อนชอบเรียกมันว่าไม้วัว ใครเรียกมั่งปัญญาอ่อนมากเลย โอ๊ย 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 ตุกตุก ลองไม่สวยเลยเมื่อปล่อยท่า อ่า ตัวนี้ก็เป็นซีดสี่เก้าหกศูนย์มั้งนะ อันนี้ผมซีดเอานะ ที่เราไม่เขียนซีดอ่ะ ใครมีบายครับภาคหรือสโตนบ้างเอามาขอหน่อย เห็นเพื่อนเล่นอยู่นะ แต่แต่ พี่แพรจอยปะ ไม่จอย โอเค เราจะอัดคืนแรกเท่านั้นนะ เพราะว่าเราบอกว่าชีวิตรอดในคืนแรก <laughs> ฮึบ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 โอเค โอ้ยแบบต่ำเราต้องหาที่โล่งอุ้ยตรงนั้นสวยอ่ะทิวทัศน์ดีดี โอ้ยเงียบน้อย แล้วก็เอา เอาดินไปด้วยนะ เอาทรายไปด้วย หลักการในการคราฟกระจกคือเราต้องมีทราย เราจะคราฟเป็นกระจกแบน ก็เออประมาณ ในการคราฟนะต้องใช้ประมาณหกบล็อกหกเนี่ยก็จะหกสิบสองแล้วก็ใช้ประมาณ ถ้าหัวมันได้สามสิบกิโล โอ้ย โอเคเรามาเริ่มสร้างกันตรงนี้เลย คราฟมาเป็นแปรมาแปรรูปก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งคราฟกันหมดนะเพราะว่าเราจะทำไอ้นั่นด้วย ทำทอชนะคะแล้วก็คราฟเป็นสติ๊ก อ้าวไม่ใช่อะไรเนี่ยอะไร ถ้วยอะไรเนี่ยโอ้ย อะไรอยู่เนี่ย แล้วก็ ไปตัดไม้กันนะฮะเอ้ยไม่ใช่ไปขุดหิน ไปขุดหินกันเถอะ แล้วก็ค่อยไปหาแกะอ่านี่ไงแกะพูดถึงก็มาเลยนะแกะร้องเรียกแม่ แต่ความจริงนะพูดแล้วก็ยัง ร้องอีกโอเคเจอสามตัวแล้วก็ใช้นี่แหละ อือฮึ โอเคแกะขาวทั้งหมดในการทำเตียงในการคราฟเตียงก็ใช้เป็นแกะสีอะไรก็ได้นะแต่ว่าต้องให้ได้แกะให้ได้สามอัน เสียงดังไปหรือเปล่า โอเค ไม่ดังไม่ อะไรเกินไป เราก็จะทำลายธรรมชาติเลย มาละมาละ ถ้าเรามีเตียงนี่เราก็รอดคืนแรกนะ เราไม่ต้องไปสนใจกับพวกมอน จริงไหม โอเคค่ะ ในการคราฟไอ้นี่แล้วก็เอ่อมีแปดอันใช่ไหมครับมันกล่อง โอเค ไม่กับสอนคนเล่น Minecraft เลย สอนคนชัดๆ ทำไมพังง่ายอย่างนี้เนี่ย มันเจ็ดอัน อ่า นี้ skin ก็ต้อง หายไปแล้ว ลบรูปออกไปหมดเลย มันหลุมไหนเนี่ย ฮะ หลุมไหน หลุมนี้ โอ้ย มันหลุมไหนเนี่ย ลืมแล้วโอ้ หลุมนี้แน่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 จริงๆด้วย เย้ เย่พ่อง ครบแล้วครบแล้วเอามาทำไม ต้องรีบ ต้องรีบ เอาเป็นว่าสองคืนแล้วกันนะ สองคืนอาจจะน้อยเกินไปเพราะว่าเรามีเตียง เรามีเตียงแล้ว ขอบอกเลยเรากลัวซอมบี้มาก ไม่ถ้าเกิดเราเห็นมันเราไม่กลัวนะแต่มันชอบมาด้านหลังอ่ะอือน่ากลัว น่ากลัวจริงเลย อ่า แล้วก็ตรงนี้ด้วยอึ๊บวางวางเพื่ออะไรไม่รู้นะ โอ๊ย โอ๊ย แหลกแหลกมาก เพื่อนขี้ไก่ โอ๊ย แหลกจ้าแหลก วางเพื่ออะไรเนี่ยฮะ อ๋อวางอย่างนี้นี่เองมันเป็นคนยาว โอเคค่ะ <coughs> ถ้าเกิดพูดเบาก็ต้องขอไว้ด้วยนะ อ่านี่เก็บไปเลยไม่รู้อะไร มันใช้ทำเห็ดใช่ไหม เออออกไปก่อนออกไปก่อนนะเรามาเริ่มสร้างบ้านกัน แล้วก็คราฟที่ขุด ดินนะ แล้วไหนอะที่ขุดดินอะ เอ้า แล้วเมื่อกี้ฉันคาบอะไร เอ้าคาบอีอีนี่อีกแล้วโอ้ย เออตื่นละตื่นละ เมื่อกี้เต้นระบำ
ใครเอ่ยในทะเลทราย
หมา ไอ้บ้า ออกไปไกลๆ โอเคช่างช่างมันอย่าสนใจสิ่งรอบข้างข้าง เอจะมืดแล้วจ้าเออสวัสดีหน้าใหญ่โอ้ โอ้ยพอเถอะ บ้าอะไรเนี่ย เออแล้วก็ตอนนั้นนะในช anel เก่าในเพจใช่ไหมเขาก็มีคนบอกว่า อย่าให้ cast Terraria เพราะว่าเราเขาก็ เออไปโพสนะ นี่ channel ไม่ใช่โอ้ย channel ใหม่ เพจแนวใหม่นะก็บอกว่ามี Terraria คนก็อยากให้ cast นะแล้วก็ เออหลายคนเลย ก็เลยเออเขาหน้าแล้วกัน Terraria ก็กล่าวพอควร กากกว่า Minecraft นะ เล่นได้ไม่กี่วันเอง ไม่รู้เวอร์ชันอะไร ไม่รู้เวอร์ชันอะไร ตาตาตาคืนแรกผ่านไปแล้ว โอ้ทำไมมันผ่านไปง่ายอย่างนี้เนี่ย ผ่านไปไวยังกับจรวด อ่า แล้วก็ เอ่ม มันเสียไม้ไปกับ ไอ้ ไอ้เห็ด เห็ด เห็ด เห็ดเนี่ย อะไรคือเห็ด เห็ด เห็ด อ่า ครับ ครับ เป็นทอชก่อนนะ แล้วก็ไปขุด เอ้ย ไปตัดไม้ ใช้คำผิดแล้วไป ไปขุดบ้าอะไรขุดไม้ โอ้ย อย่าตกหลุม อย่าตกหลุม ตกหลุมรัก ตกหลุมรักแล้ว ชึบ โดดโดด ชึบชึบชึบ ไม้นี้ค่ะ ไม้นี้ชอบมาก มันสวย มันขาว มันดูสะอาดตา โอ้ย อีละครบ้า เออ ก็ อีกเรื่องหนึ่งนะที่ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งนะ ที่หลายคนถามกันเข้ามานะว่า เอ้ย เงียบ เอารถลงหน่อย โอ้ย เอาเสียงลง ขอไปด้วยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งมีคนถามมาเยอะมากเลย ใช้โปรแกรมอะไรอัดหน้าจอ โทรศัพท์นะ โทรศัพท์ ก็อันนี้สำหรับ Android เนาะ เออ ก็ใช้เป็นโปรแกรม อะไรเนี่ย อีโปรแกรมเนี้ย อะไร จำชื่อไม่ได้ M M อะไร M O B I อะไรสักอย่าง นะใช่ไหม จำชื่อไม่ได้ จำได้แต่ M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  เนี่ย เนี่ยที่มันอยู่ด้านข้าง ที่รูปมันหมุนติ้วๆหรือว่าหลายๆคนก็คงไม่เห็นนะ เพราะว่าเวลาเราอัดมันก็ไม่เห็น เนาะ เออ บนบนไป บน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  ก็เออ อะไรวะ ใครมีเซิร์ฟ Minecraft Pocket Edition ก็บอกกันได้นะ อ่า แล้วก็ขอบอก channel นี้แล้วกัน อ่ะ หาเรื่องคุยละ หาเรื่องคุย ก็ขอบอกเลยนะ channel นี้ก็เอ่อ จะค้าเป็น เอ้ย ไม่ใช่ จะแคสเป็น เอ่อ เป็นเกมพวกที่แบบอยู่ในโทรศัพท์นะ ส่วนมาก เพราะว่าเราไม่ค่อยสะดวกเป็นช่วงเปิดเทอม อุ้ย เรือ เรือ อ่า ได้ทอชมาแล้วจ้า แล้วก็นี่เป็นเลย อ่า ก็ อืม ตามนั้นแหละ มันไม่ค่อยสะดวกนะฮะ ตอนนี้เป็นกระท่อมเล็กๆก็พอ นะ เป็นกระท่อมเท่านี้แหละ ไม่ต้องเอาใหญ่มากเกินไป เพราะเราไม่ชอบกินเนื้อที่ หนึ่ง สอง สาม ก็สูงๆกัน เพราะว่าเราจะเปลี่ยนจากออกพวกนี้อยู่ด้านบนนะ เป็นกระท่อมเล็กๆที่ประหยัดเนื้อที่มากๆ ก็ ขอแนะนำสำหรับคนที่แบบเอาชีวิตรอดอย่างรวดเร็ว แต่ว่าเกิดเล่นกับจอยกับคนอื่นเนี่ย ก็ เออ ก็เอาเป็นแบบอื่นบ้างนะ เอาใหญ่ๆเลย หรือว่าจะแยกบ้านกันสร้างก็ได้ เพราะว่าคนเล่นเยอะใช่ไหม สองคน สามคน สี่คน ห้าคน สูงสุดเวอร์ชันนี้ก็ห้าคนใช่ไหม แต่ว่าเข้ามากันรัวๆได้ไหมเนี่ย เข้ามาแบบ เข้าพร้อมกันแล้วแบบ โอ้อัดกันหลายคนเลยทีเดียว ว้าว นี่บ้านของเรา เอาใส่เข้าไปอีกค่ะ ไอ้นี่ใส่เข้าไปเลย ไม่ต้องเปลือง เอ้ย สติไปเลย เสร็จแล้ว แล้วก็ตรงนี้ด้วย torch นะคะ torch เนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาแบบนี้ก็ได้ มันเปลือง ปิดสีมุมเลยจ้า อันนี้บ้านแบบรวดเร็วนะ ไม่มีอะไรมาก เรือก็คราฟงี้นะ อ่ะ เอาไม้ ไม้อะไรก็ได้รอบๆ แล้วก็ที่ขุดดินนะ ขุดดินเฉพาะไม้เท่านั้น มั้ง ไม่รู้ ไม่เคยคราฟไม่เคยคราฟอยู่ แต่ไม่เคยใช้อันที่ขุดดินอันอื่น เดี๋ยวเราก็จะค่อยขยายไปตามแต่ละ part นะ โอเค สมมุติ part หนึ่งก็ขยาย อ่ะ วางผิด โอ้ my god โอเค กระจกเหลือเฟือค่ะ เอ๊ะ จะข้ามแล้วเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอเค อ่า แล้วก็เรื่องตอนแรกนะ ที่เราบอกว่าจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเตียงสอนหรือเปล่าวะ อี พี นี้หรือเปล่า ไม่ไม่คือแบบเราอ่านหลายคลิปไง ใช่นี้เปล่าวะ ช่างเถอะ ไปดูคลิปคนอื่นแล้วกัน เดี๋ยวค่อยสอนทีหลัง โอ้ โอเคค่ะ แล้วก็มาจัดการย้ายไม่รู้วางเพื่ออะไร วางเพื่อ ไม่ใช่ไง อะไร ใช่ไง วันนี้แหละ จำไม่ได้หรือ พี่บอกจำได้สิ ฮึบกระโดด กระโดด อ่า เก่งมากมาก โอ้ยเงียบเงียบ อุ้ยโอเคเยี่ยมมาก ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยอ่า ปิดทับอยู่เลย แล้วก็ตรงนี้อันนี้ทุบออกนะทุบออกทุบออก ยังไม่ต้องทุบออก แล้วก็กล่อง เดี๋ยวนะ อาจจะมืดอีกแล้วจ้า ตอนนี้ประมาณสี่โมงได้อะอ้าวแล้วเอาไอ้นี่มาทุบทำไมเนี่ย เออช่างเถอะจะได้พังเร็วๆ ทำไมพระอาทิตย์ลงไปเร็วอย่างนั้นอ่ะ ทำไมมันเร็วไปอย่างนั้น เอ้ยทำไมมันไปเร็วอย่างนั้นไม่ใช่ทำไมไปมันไปโอ๊ยก็เหมือนกันว่ะ เดี๋ยวนะมีไม้ด้านนอกเราต้อง ตอนนี้เราต้องเอ่อประหยัดประหยัดหน่อยแล้วกัน สามปืนดีไหมเนี่ยทำไมมันเร็วอย่างนี้เนี่ย ด้านบนไม่ต้องเอาความสวยค่ะ ประหยัดประหยัดก็พอนี่เราประหยัดวางไม้ทิ้งขว้าง เย้เสร็จแล้วแล้วก็นอน นอนนี่คือการเซฟนะ เวลาเราตายก็จะมาเกิดจุดนี้ ค่ะ อ่ะสักคืนหนึ่งดีไหม อ่ะมาวันนี้นะเราต้องเก็บของตัวนี้ก่อน โอ้ย เจ็บคอจังเลย โอเค เก็บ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  แล้วก็คราฟเป็นเออ นี่ กระท่อมหลังเล็กน่ารักน่ารัก เดี๋ยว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  อือ ตรงนี้นะตรงนี้เออไม่ต้องหรอกช่างช่างมันช่างมัน ไปเอาไม้ไม้สีขาวไม้วัวไม้วัว ไม้วัวไม้วัวนะคะไม้วัวเอานี้ดีกว่า แล้วคือแบบ ขอบอกเลยนะ เกลียดมากไอ้ที่แบบมีทุ่งหญ้ารอบๆอ่ะมีต้นหญ้าอีเกลียดเกลียดเกลียดมันรกตามากแต่ว่าพอ พออยากอยากปลูกข้าวใช่ไหมเราก็ต้องหาอะไรแบบนี้ก็แบบเดินหาทั่วเวลาเลยหาก็ไม่เจอ มันไม่เห็นว่าโอ้โหมันเป็นเลยเยอะมาก เกลียดจริงๆ เกลียดเกลียดที่สุด โอเคเดี๋ยวเราจะตัดเดี๋ยวเราจะเอ่อทำอย่างนี้แล้วกันก็คือตัด เอาไม้ขาวอันนี้ขออันไอ้ไม้ไม้ที่มันเป็นไอ้ลูกปลาปลาปลาเนี่ยขอเรียกมันว่าไม้ไม้บัวนะเอ้ยไม่ ไม้ไม้ขาวมันก็เหมือนบัวนะมันที่จริงมันคืออะไร อะไรก็ไม่รู้ช่างหัวมัน อ่าก็เอาอันนี้ไปสร้างบ้านแล้วก็เอาไอ้นี่ไปคราฟแบบ โต๊ะคราฟอะไรประมาณนี้นะ ต้องแบ่งๆกันเราต้องเท่าเทียมกันเสมอไป อ่าใครอยากเล่นซีนี้ตามด้านบนเลยสี่เก้าหกศูนย์นะ แล้วก็ขอบอกอีกถ้าเกิดใคร อยากโหลดเวอร์ชันนี้มาเล่นแต่ว่าเขาก็มีเวอร์ชันใหม่แล้วแหละอ่าใครอยากโหลดเวอร์ชันนี้มาเล่นก็เออไปตาม channel เก่าเลยแล้วก็ไปหาคลิปดูนะฮ่าฮ่า ไม่เอามาให้หรอกหาดูเอง โหทำร้าย คนขี้เกียจนะทำร้ายคนอื่นได้ไงเนี่ย ทำร้าย โอเค ก็หลายคลิปแหละที่แบบว่าบอกว่า เวลาตัดไม้เนี่ย ไม่รู้จะคุยอะไรมองไปรอบๆก็ไม่เจอเลย โอ้ยแบบตามค่ะแบบตาม แบบตามแล้วแบบตาม อ่าเอาเป็นว่า เราก็ครบไปละสองคืนนะสำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกัน part หน้านะแล้วมาติดตามกันว่า part หน้าจะเป็นอะไรสำหรับ part นี้บ๊ายบาย